มีแต่ ปั่นกันไปปั่นกันไปโอ้ย
ไงเลยเว้ย
ปลาเข็งได้ส่วนเลย นี่ครับ กำลังจับได้ตัวหนึ่ง
เครื่องโลได้อยู่
นั่น คลิปนี้มา เหมาสระ100 บาทนะครับ ครับสวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เขามาเบิง ไอ้ช่องผมเนาะกับมื้อนี้ก็มาสู่ป้าครับ พอดีว่างครับมื้อนี้ ครับ สิสูบสระ มองนี้ครับบ่ฮู้ว่าสิมีปลาหรือบ่ นะครับไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับนี่ นี่ครับสระใหญ่ ประมาณ หอดหนึ่งงานบ่นี่ใช่หอดหนึ่งงานบ่ เกินงาน สองงาน <laughs> เกือบครึ่งไร่ครับนี่สระลูกนี้ เดี๋ยวตั้งท่อก่อน นะครับ เดี๋ยวมาลองดูครับ ว่าน้ำมันจะตอนนี้ก็ จักโมงหรือบุญ ประมาณ8 โมงประมาณ8 โมง นะครับประมาณ8 โมง ก็เดี๋ยวรอดูครับว่ามันจะ น้ำจะหมดตอนไหนนะครับกี่ชั่วโมงนะครับ ก็สาเกือบครึ่งไร่เลยนะครับ ประมาณครึ่งไร่นู่นแหละครับนี่ สระ ลูกใหญ่เลยนะครับ
ร่วมพื้นที่รอบๆก็เป็นไรเลย
ร่วมคู่น้ำไหลเป็นไรเลยเนาะ <laughs> แต่เฉพาะบ่อนี่ ประมาณครึ่งไร่นะครับ เกือบครึ่งไร่นะครับ อ่ะเดี๋ยว ลองติดเครื่อง นะครับ สายยาวหน่อยเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวมาดูครับว่าน้ำจะแรงไหม โอ้ย ของเรา แห้งๆกว่านั้น <laughs> ติดแล้วครับ มาแล้ว โอ้ ไปแล้วครับ โอ้ยมันหัวเนาะ เฮ็ดจังไหน เอาไม้เสียบเอาไม้เสียบบ่ ใช้วินหน้า6นะครับใช้วินหน้า6สูบ ก็ออกหนักๆเครื่องหน่อยเนาะเพราะเครื่องมัน อันนี้ครับ น้ำอย่างแรงเลย โอ้ ควันออก <laughs> อันนี้ครับก็เปลี่ยนวินแล้ว เปลี่ยนวินแล้ว ตัวนั้นวินหน้า6ถอดออกไปแล้วเปลี่ยนมาใส่วินหน้า4นะครับ4 นิ้ว น้ำก็ออกแรงอยู่ แต่สายรั่วเยอะเกินเนาะ <laughs> อันนี้ครับก็ สูบไปได้พักนึงก็ดับเครื่องเปลี่ยนวินเนาะ เปลี่ยนวิน แล้วก็ค้ำพวกนี้ ครับตอนนี้ก็3 โมงเช้าแล้วเพิ่งได้ติดเครื่องเมื่อกี้นี่ครับ ก็ยังเปลี่ยนวินอยู่ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะประมาณกี่โมงเนาะ เกือบครึ่งไร่นะครับประมาณครึ่งไร่สาตรงนี้ ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะมีปลาหรือเปล่า <laughs> เริ่มลุยแล้วครับเนี่ย <laughs> น้ำยังเพิ่นบกเริ่มลงกันแล้ว
คุณนัดจะป้าด่างออก
<laughs> มีแต่เสียนๆเลย
เสียนป้าเด้อ
<laughs>
โอ้ยด่างออก
ไปพามึงเฮ็ดจังซั่นละคม
นั่นล่ะ
นี่นี่นี่ นี่ข้าวข้าว
เลย
นี่นี่
เฮ้ย เฮ้ย
พูดไป
เฮ้ยพี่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 
โอ้ย โอ้ ไปใส่ล่ะ
ได้ล่ะ
พี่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 
ไป
พี่แลนซับขาหอยอยู่วงนึง
นี่เลยนี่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  ปั่นกันไปปั่นกันไป
ดักดักดัก
พี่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 
นั่นนั่นนั่นตัดไป
ได้ได้ได้
นี่นี่นี่
นี่ โอ้ย เป็นวนๆเนี่ย
อยู่แล้ว ได้แล้ว
เออ โอ้ยเอียนใหญ่ครับ เอ้าขึ้นได้ตัวนี้
มันสิดีดอก เออ บักใหญ่เลยเว้ย
นี่ยังบ่ใหญ่ยังหน่อยอยู่นี่
โอ้ยบักหลายงานแต่ย่างไปเป็นหยัง
เออนั่นเนี่ยหาง
วิ่งก็วิ่งได้ก็วิ่งได้ ตั้งนั่น ดูเด็กน้อยวันนี้มาจับปลาเก่งเว้ย
ห่วย ผู้อ้ายนี่น้อยหนาเลยนะนี่
ก็ได้
ปลาเค็ง อันนี้ครับ ไอ้ดินมันลึกนะครับ <laughs> มันมุด <laughs> มุดต้มหมดเลย ตอนแรกเห็นเยอะอยู่นะ พอน้ำลดหายหมดเลยนะครับ ก็ ยังไม่ได้งุมนะครับ เดี๋ยวงุม เอาเบิ้ง
เออนั่นละมองนั่นละ งมบัง
เอาเบิ้ง
มืองมลง แต่วิ่งงมบ่ถือกหรอก มืองมเบา
อยู่แถวนั้นล่ะ
เออนั่นนั่นนั่น พี่ นานน่ะเดี๋ยวเอาสวิงเอาสวิงส่วน
วิ่งก็วิ่งก็วิ่ง
สวิงมาส่วน <laughs> อีกตัวหนึ่ง
งมมาเลย
ส่วนใต้ส่วนใต้ส่วนเลย โอ้ย เบิ้ง
เขาเร็วเขาเร็ว สวย
ไป
เอากลมไปคือรักโอ้ตัวใหญ่จัดเลย
เออ
นัด สวย ไปคลิปเลย ไล่คนกันไล่ไล่ใส่เหนือคุณไปทางคุณมั้งเลย โอ้ย
อยู่มึงไหน เฮ้ยเดี๋ยว
ไหนทางไหน
เอออยู่นี่ละ <laughs> อยู่พี่ นี่ครับ <laughs> กำลังจับได้ตัวหนึ่ง <laughs> จับปลามือเดียวก็ได้เด้อเนี่ย <laughs> ไปปล่อยมันไป อีกโต๊ะไม่บ่
ได้หรอ
คันหาดีๆก็สิพอเห็นอยู่ครับ ขี้ต้มมันหนาบดเนาะ
ถึงได้หันเนาะ
ขี้โคลนมันหลายครับ ถ้าขี้โคลนบ่หลายนี่ ก็สิพอได้อยู่ เกือบ ครึ่งไร่อยู่มั้งครับนี่ <laughs> ความกว้างของสาเนาะ ประมาณครึ่งไร่นี่ครับ อันนี้ครับปลามาร่วมอยู่ ในบวกมองนี้ <laughs> มีแต่เสี้ยนเจ้าปลาครับนี่ <laughs> แต่โคนบ่หนานี่เขียนหลายตัวครับ ข้างบนน่ะก็น่าจะมีอยู่ ก็เดี๋ยวสิย่างคุยหาเรื่อยๆ นะครับ โอ้มีปลาดุกใหญ่แล้วครับ มานี่มานี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ป้านี่
อ้าวอยากจ้า
เฮ้ยเฮ้ย นั่นนั่นเห็นว่านั่นน่ะ จับเอา
ไม่อยากจับ
นั่น
ว่าไหนอยากเลย
โอ้ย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  เรียบร้อย <laughs> นี่ครับก็น้ำมัน200หมดน่าจะหมดพอดีแหละนี่ครับอีกไม่นานเดี๋ยวก็ดับแล้วครับนี่ แต่น้ำก็หมดพอดี <laughs> นี่ครับสระ100 บาท <laughs> สระราคา100ครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าได้เท่าไหร่ <laughs> ครับเหลือ น่าจะเหลือไม่กี่ตัวละแต่จะเอาให้หมดเนาะ <laughs> นี่ครับ จักโลวะ ลองหามึงจักโล จักโล
ประมาณ7 โล5-6 โล
ค่าน้ำมันบ่แล้ว ไม่ได้ค่าน้ำมันบ่
7 โล
ประมาณ6-7 โล
เอาพอจะได้กิน <laughs>